คันเจ้าได้ขี่ช้าง อย่าลืมหมู่หมูหมา ถ้าขโมยมาเฮือน สิเฒ่าทอนหอนยาก บาดถ้ากวางฟางเต้น ตามทางสิได้ไหล บาดหาได้ตอนซี้น ยังสิโอ้อาวคุณ คันเจ้าได้ขี่ช้าง อย่าลืมหมู่งัวควาย มันฮักคุณคนทาง ต่างคือคนก้ำ ช้างฮักดียามเข้าศึกสงครามได้ขี่ ตีเมื่อเข้าเขตห้องนครกว้างอาจองค์ พี่น้องเอ้ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย ซึ่งความหมายผญาบทนี้ได้ดีมีหน้า มีการงานใหญ่โต อยู่ในวงล้อมของผู้มีอำนาจ ก็อย่าได้ลืมคนจน เพราะแต่ละคนก็จะมีคุณค่าไม่เหมือนกัน คนที่จนก็อาจจะมีคุณค่าอีกด้านหนึ่งก็ได้ คนที่รวยก็มีคุณค่าอีกด้านหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นจงมองเห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านี้ เราจะได้ไม่พลาดจุดเล็กๆน้อยๆไป ผญาบทนี้ก็คือสอนให้เห็นคุณค่าของความเป็นคน คุณค่าของคน คุณค่าของความสามารถ พูดง่ายๆว่า คำว่าคุณค่า มันมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นทุกคนควรจะพยายามสร้างคุณค่าให้เกิดอยู่ในตนเองให้ได้ มองให้เห็นคุณค่าว่าตัวเองมีความถนัด มีความสำคัญอยู่ทางไหน มีความถนัดตรงไหน จงพัฒนาสิ่งที่อยู่ในตนของตัวนั้น ให้เกิดประโยชน์ให้ได้ แล้วสักวันเขาก็จะมองเห็นค่าเรา ว่าเรามีความรู้ มีความสามารถ เหมือนท่านนักปราชญ์เขาบอกว่าคนที่ไม่ได้มองคุณค่าของตัวเอง เท่ากับคนที่ไม่เคยคิดจะพัฒนาตัวเอง ปล่อยตัวเองไปตามโลกของความอยาก ปล่อยตัวเองไปตามความหลง สุดท้ายก็ไม่ได้มีการพัฒนาอะไร เคยเป็นลูกน้องเขาก็เป็นลูกน้องเขาอยู่อย่างนั้น กี่ปีกี่ชาติก็เป็นอย่างนั้น ไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้ แต่ถ้าเรามีความกระตือรือร้นในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มันก็จะมีความคิดใหม่ๆ มีแผนใหม่ๆ